อีก90จ้า
เหรอ นี่สุกหรือยัง
จะหมดแล้วเหลือแค่นี้ ยังค่ะ หมดแล้วใช่ค่ะพี่
เออ ลูกเนื้อประมาณ2 โลแล้วเนาะ
ประมาณนั้น
ไม่สุกซื้อกินนะ เดี๋ยวดูก่อนนะขอบคุณนะแม่ค้าขอบคุณนะ
ค่ะค่ะ
ก้านยาวโล90
ลูกสวยด้วย
ใช่ นี่ อันนี้เป็นเงาะเยอะเนี่ยเฮ้ยขอ กระดุมเท่าไหร่50 บาทเอง55หมอนนะครับ
หมอนมีอันนี้85จ้ะอันนี้100
ป้าเบอร์นี้เท่าไหร่ โอ้105 บาทช่วงนี้
90
90อ๋อเนี่ยไซส์เล็กไซส์เล็กสุดนี่ครับ เหรออ๋อราคาอะไรพี่
ส่งพ่อ85
นะ85ไปลง YouTube หน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
เปิดคลิปกันในรถเหมือนเดิมก็ วันนี้เราอยู่ที่ จันทบุรีนะครับ มาดูราคาส่งของ ทุเรียนหรือมาซื้อปลีกซื้อส่งอะไรก็ได้แต่มันเหมาะที่ผมถ่ายวันนี้ก็มันจะเหมาะกับ พ่อค้าแม่ค้าที่ ซื้อส่งนำไปขายต่อมากกว่านะครับ มันไม่เกี่ยวกับราคาปลีกนะเพราะว่าราคาปลีกก็ไปซื้อตามร้านทั่วไปได้แต่ใครอยากขายทุเรียนหรือว่ามาเที่ยวมาดูทุเรียนที่จันทบุรีก็ตลาดวัดศรีเมืองนะครับ
อ่า
เป็นอีกหนึ่งตลาดใหญ่ของจันทบุรีนะครับแล้วก็ราคาส่งก็บอกช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อลังการที่สุดเลยหมอนทองออกเยอะที่สุดแล้วก็ทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์เยอะที่สุด
ใช่
แล้วก็มันจะเป็นช่วงที่กลางๆทุเรียนที่เริ่มออกเยอะๆอะครับประมาณเขาว่าเยอะๆแล้วก็ราคาลงๆถูกๆราคาส่งถูกๆอะผมเอามีส่งไม่ถึง100แล้วกันหมอนทองจันทบุรีอะ
อืม
จันระยองแบบเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะตัดแล้วก็มาเปิดท้ายขายของที่ตลาดวัดศรีเมืองที่จันทร์ผมจะถ่ายทุกปีอยู่แล้วมาดูราคาส่งที่นี่กันครับว่ามันจะราคาส่งเท่าไหร่ครับตลาดวัดศรีเมืองจันทบุรีหรือเปิดท้าย ขายส่งทุเรียนที่วัดศรีเมือง
อืม
จังหวัดจันทบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับมาถึงแล้ว เอาละครับตอนนี้เราลงมาจากรถแล้วก็ ตอนนี้เราอยู่ข้างกำแพงวัด ถ้ามองเข้าไปในวัดศรีเมืองก็จะมีเปิดท้ายขายทุเรียนเยอะแยะมากมายเลย จะมีพ่อค้าแม่ค้ามา รับซื้อไปขายมากมาย
เอาอยู่นี่เอาอยู่เขียว
ขาเตี้ยมาก เห็นปะ เนี่ย ที่เดินเดินเนี่ยผมว่าอย่างน้อยๆต้องมีพ่อค้าแม่ค้าบ้างอะยกเว้นเรา <laughs> เราจะไม่มาซื้อกิน ซื้อไป กิน ผมก็เคยมาซื้อเรามาซื้อมากินยกเข่งนะ
ใช่
แล้วเราซื้อกินยกเข่งเนี่ยบรรยากาศรอบๆนะครับ ให้ดูนะครับเมื่อกี้เราจอดรถตรงนู้น ก็คือมาจอดรถได้ทั่วไปแหละครับผมว่าแล้วก็มีจอดรถข้างในด้วย ถ้าใครมาที่จันทบุรีก็อย่าลืมมาแวะ ที่วัดศรีเมืองนะครับไม่ว่าคุณจะมาขาย เอาทุเรียนไปขายหรือว่ามาซื้อกินก็มีนะซื้อปลีกเขาก็คงขายอ่ะผมว่า
ไม่ได้มีทุเรียนอย่างเดียวนะ มีผลไม้อย่างอื่นด้วย
เงาะเงอะกระทงกระท้อนเยอะแยะไปหมด ตรงนี้ก็จะเป็นแผงขายส่ง ทุเรียนนะ
ตรงนี้ก้านยาวไง
เปิดท้ายขายส่งทุเรียนจังหวัดจันทร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โทรศัพท์อย่าลืมถ่ายนะ เนี่ยสวยๆนะเห็นไหม ก้านยาวก็มี เนี่ยเข้ามาในเขตวัดแล้วก็จะเห็นรถเยอะแยะมากมายมีเต็นท์อะไรนะครับ ผลไม้ก็มีสละด้วยนะ มาเฟืองเอ้ยมาไฟป่ะ นี่ก็จะมีมาไฟเงาะอะไรเยอะแยะมากมายยกเข่งนะครับราคาคงไม่แพง สละสุมาลี เนี่ยแหละเปิดท้าย เห็นไหมจะพลุกพล่านหน่อย มังคุดก็มี เป็นราคาส่งหมดนะผมว่า มีก้านยาวหลงๆอยู่นะเอาวะ นี่ ก้านยาวมีเหลือไม่กี่ลูก เขาจะเปิดท้ายขายนะครับผลไม้หลากหลายนะอลังการทุเรียนก็มีหลายสายพันธุ์ ดูอย่างก้านยาวเนี่ย ก้านยาว
ค่ะ
เท่าไหร่ไหมคะ
คะ บอกกล่องส่งอยู่90จ้า
เหรอ
จ้ะ
นี่สุกหรือยัง
จะหมดแล้วเหลือแค่นี้ ยังค่ะ หมดแล้วใช่ค่ะพี่
ลูกเนื้อประมาณ2 โลได้ไหม
ประมาณนั้น ประมาณ2 โล
ไม่สุกไม่กินนะ เดี๋ยวดูนะขอบคุณนะแม่ค้าขอบคุณนะ
ค่ะค่ะ
ก้านยาวโล90
ลูกสวยด้วย
ใช่ นี่ อันนี้เป็นเงาะเยอะเลยเอ้ยตันแล้ว เนี่ยปีกส่งเต็มเลยนะ มีทั้งปีกมีทั้งส่งซื้อกินก็ได้ มังคุดนี่เท่าไหร่อ่ะ ยกเข่งใช่ไหม
27ครับ
27 บาทเหรอ
ครับผม
อ๋อ เข่งหนึ่งก็30 โลได้เนาะ มีแผงมังคุด โล27นะแต่ต้องยกเข่งประมาณ40 โลเขาบอก
ต้นใหญ่
นี่ชะนีใช่ไหม
นี่ก็ใหญ่
นี่ชะนีป่ะครับ
นี่แม่ดูแล้วนู่นใหญ่เป๊ะข้างหลัง
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ้าวใช่
ชะนีน้ำ
นี่ใหญ่เป๊ะนี่อยู่ตานี่แม่
ชะนี
สวยเจ้านี้ นั่นนั่น
ชะนีทั้งนั้นเลย
ชะนีแม่ค้าอันนี้ส่งกันเท่าไหร่ครับเนี่ย
250ค่ะ
โอ้ 50 บาทเอง
นี่มอง85
50 บาท
หมอน85
หมอน85
ชะนี50 บาท
ถูกไหมอ่ะ ชะนีเท่าไหร่นะ
ฮะ
ชะนี
ชะนี50 บาท
เออ
ยกเข่ง50
เยอะเลย รูปไม่ได้ถ่ายเลย หมดแล้วเนี่ยเจ้านี้หมดแล้วเนาะ
ได้เลยได้เป็นเจ้าเดียวนี่โอเคอะไรกันมังคุดไม่เจอได้ละ
สุกหาม ไปถามพี่เขาหน่อยดีกว่า พี่อันนี้อะไรครับ
จ้านี่กระดุมครับ
นกกระจิบเหรอ อ๋อกระดุมเหรอ กระดุมเท่าไหร่
50
50 บาทเอง
55
55หมอนนะครับ
หมอนมีอันนี้85จ้ะอันนี้100
อ๋อ
ลูกใหญ่ไง
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะถ่ายลง YouTube หน่อย ขอบคุณมาก100 85กระดุม5 55ขอบคุณครับขอบคุณครับ
27 บาท
เยอะเลย
ก็รู้ไฟฟ้าอยู่นี่ไง ไฟฟ้า
ไซส์เล็กเท่าไหร่วะคะ
อันนี้75จ้า
อ๋อไซส์นี้เอากลับใต้ได้เลย
75 บาทลดได้หย่อนได้จ้า
ปอกแป๊ก
ไซส์กลาง กลางกับป๊อกแป๊กกันนะอันนี้ไซส์โตครับไซส์นี้เป็นโตหัวครับ อันนี้อยู่80 85ครับ
85ช่วงนี้ทุเรียนเยอะราคาไม่แรงเลย
ก็ราคาเริ่ม drop ลงหน่อยนึงครับ
เหรอ
ครับ
นี่ไม่กลางๆยังไม่กลางเลยพี่
ยังก็ผมว่า 60% ละ50 50แล้วนะเพราะของใต้ก็เริ่มแล้วของอุตรดิตถ์ก็เริ่มออกมาแล้ว
เหรอ อืม
แล้วก็จะมีของกันทรลักษ์ก็เริ่ม
อืม
เยอะมาแล้วแต่ปีนี้ทุเรียนจะเป็นหลายรุ่นครับ
เริ่มมาเรื่อยๆอืม
ยาวยาวถึงสิงหาครับ
อ๋อ
มีทุเรียนใต้
ใช่ครับแต่ทีนี้จะล้างไปถึงสิงหามันหลายรุ่นหลายดอกอ่ะ
ใช่ อืม
ไอเนี่ยไอโบ
ไอ้นี่โบเหรอ
โอเค
โบเค
โบก็อยู่ประมาณ65 บาท
65 บาท
จ้า
โบเค
เนื้อดีเหมือนกันนะโอเค
ภูใหญ่ ขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณมาก
ครับ
เนี่ยสละยกเก่งเท่าไหร่ สงสัยไหม อันนี้น่าจะสุกนะ
อันนี้สุกแล้วค่ะลูกค้า
อันนี้
อะไรครับเนี่ยหมอนทองชะนี
ชะนีค่ะพี่โล60
2 ลูก 200พร้อมทาน
เอาไหมคะ สองลูก
เอาว่าชะนี
สุกพร้อมทาน
200 200ค่ะ
ที่ผ่านไปไม่ชวนด้วยยายไปนะคะสวัสดีค่ะยาย
ดูก่อนไหม
2 ลูก200เลยจ้า
ฝั่งนู้นเหรอ ชะนีโล60สุกแล้วกินได้เลย เอาเปล่า เอาเปล่า
เอาหมอน
โอ้โห ว่าอันเนี้ย เยอะเลยอ่ะเดี๋ยว
พวงมณี
ไม่น่าใช่ แบตจะหมดว่ะ นี่หมอนทองขายปลีกส่ง ตอนนี้ที่เห็นเลยนะที่ผ่านไปเลยนะ คืออะไรวะ ชะนี60
50
หมอนตกไซส์อยู่70สุกปริงเนี่ยเลยลูกเบลเลอร์เลย นี่ดีกว่าก้านยาวอีกแล้วก้านยาวเนี่ย50-60เยอะแยะเลย ก้านยาวเบอร์นี้เท่าไหร่ไหมคะ
110 บาท
110 บาทไซส์ใหญ่
กลมบล็อกเลยอ่ะ
อันนี้จัมโบ้โบเก้ ก้านยาว60ขอบคุณครับผม
ก้านยาว110
นี่อ่ะหมอนพี่เขาเดี๋ยว เบอร์นี้เท่าไหร่ครับพ่อค้า90 บาท ดูต่อ เนี่ยไซส์เล็กด้วย ใช่ป่ะ ไซส์เล็กก็ได้มา70-80แล้ว อ๋อ75 75ไซส์เล็ก75เนี่ยพี่เพิ่งมาลงใช่ไหม อ๋อถ้าเบอร์นี้ เบอร์นี้อ๋อแพงเหมือนกันนิดเดียว5 บาท ช่วงนี้ซื้อสบายเลย ดูกันนะพี่นะขอบคุณมากผม
อันนี้สุกปิงค่ะ
สุกปริง
อันนี้40 บาท
40 บาทกระดุม
กระดุม40
40
อันนี้80สุกปิง
80เอาหมายถึงสุกแล้วเหรอ
อันนี้สุกปิงคือสุกเกาะหนอกกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ อ๋อ โอเค
แต่อันนี้เนี่ย40 บาทถูกที่สุดแล้ว
40 บาทกระดุม
แต่ไปหาที่อื่นไม่มีสี่จ้ะมีอันเนี้ย อันอื่น 60 70
ไปหาที่อื่น 50
เปล่าไม่มีห้า
ไม่มีเหรอ
วันนี้จะกลับบ้านก็เลยขายถูกแต่ไปดูที่อื่นก็ได้กลับมาไงก็ไม่ได้
แล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนนะแม่ค้านะ
จ้าไม่เป็นไรดูเลย
นี่อันนี้เนื้อดีนะจะบอกให้
นี่ ทุเรียนลาดำเนี่ย
มาขายเนี่ยต้องเข้าอีกนะ เราต้องเข้าไปข้างใน
เราจะชอบซื้อแบบนี้
เยอะมาก
ไม่ได้เดี๋ยว
เท่าไหร่ลุง อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอะลุง อ๋อทองนวลจันทร์ทุเรียนเบญจพรรณ นี่ก้านยาวใช่ไหมนะ นี่ ทองนวลจันทร์
นวลทองจันทร์
นวลทองจันทร์ ก้านยาวไซส์เล็กเท่าไหร่
ขายรวมเลย
50 บาทครับ 50 บาทขอบคุณมากลุงเดี๋ยวขอดูว่า เอาไงวะ50 บาท50เข่งหนึ่งประมาณ30 กว่าโล พันกว่าบาทเองนะเนี่ยถูกมากเลย ทุเรียนเบญจพรรณนี่
ก้านยาว
ไม่ใช่ กระดุม นี่ถ้าลูกเล็กเนี่ยลูกเล็กก็ประมาณ70-80นะครับ นี่ผมไล่ได้เลยลูกเล็กก็ประมาณ70-80
ใช่
75แล้วแต่ต่อรองได้กระดุมอยู่40-50นะครับตกไซส์อยู่ประมาณ70นะ ใช่ป่ะไซส์ใหญ่เนี่ยอะไร ฮะ75เหรอ นี่น้องมาถูกอันนี้เขาเรียกว่าโบเคเหรอ75 75อันนี้ไซส์เนี้ยไซส์นี้75อ๋อจะอยู่ราคานี้หมดเลย85ขยับไป แจ่ม ถ้าเช้าเช้าสายๆตอนนี้เป็นประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับคลิปนี้เราก็จะลงอยู่ประมาณวันที่21นะวันนี้เรามาถ่ายช่วงเย็นของวันที่20ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปดูของป้าหน่อยดีกว่า เนี่ยเงาะเนี่ยโล20 กว่าบาท20 บาท ป้าเบอร์นี้เท่าไหร่ โห105 บาทช่วงนี้ทุเรียนไม่แพงเนาะ
ลูกสวย
ลูกสวยด้วย ขอบคุณมากนะป้านะขอบคุณมาก สวยสวย คือบางคนก็ถามว่าเราดูเป็นไหมเราไม่ได้เก่งนะแต่เรากินเก่ง ใช่ปะ
ถูกต้อง
หันมามองนี่ดิ
เรากินเก่งมาก
เพราะว่า เราดูตอนนี้รถมันติดอยู่ คือเราดูเอ้ยลูกเป็นไงไม่รู้ครับมาดูเอง อย่ามาถามผมนะนู่นเป็นไงนี่เป็นกูไม่รู้จริง
ส่วนที่บอกว่าสวยคือลูกกลมไงคือภูดีอ่ะก็คือสวย
คือที่เรามาดูก็คือแค่ชี้นำไว้ว่าตรงนี้มันมีร้านตลาดส่งประมาณนี้ที่จันทบุรีนะครับตลาดเปิดท้าย
เราแค่มาแบบสืบ มาสืบถามราคา
ขายส่งทุเรียนที่วัดศรีเมือง
มาถามราคาว่าราคาส่งเขาส่งกันยังไงอย่างเงี้ย
ใช่
ใครผ่านมาก็เอาแวะมากินแบบซื้อ
ก็เรามาเที่ยวเราก็แวะแค
ใช่ใช่
่นั้นเอง
ใครผ่านมาก็แวะซื้อกินได้เขาก็มีทั้งปลีกและส่ง
ใช่ เราไปวัดศรีเมืองทางนี้ดีกว่า
ฮะ
เราไปทางนี้ดีกว่า เนี่ยวัดศรีเมืองนะครับบรรยากาศวัดศรีเมืองก็จะเป็นอย่างนี้เลย ส่วนได้เห็นพี่ๆเขาขึ้นนั่นก็แปลว่าเขาขายไปแล้ว
ขายแล้ว เออ
ใช่ป่ะ
ได้เขาขายไปแล้วเขากำลังขึ้น
เขาขายไปแล้วขายไปแล้วกำลังขึ้น เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปทางนู้นดีกว่า บางเจ้าก็กลับไปแล้วบางเจ้าก็อยู่ซื้อต่อ บางทีเขาก็ซื้อแบบตัดมาขายต่ออีกทีนะ
ใช่
ใช่ เนี่ยถูกมากเลยกระดุม40 บาท
อืม
กระดุม40 บาท ร้านพี่ก็กระดุม40 บาทเองถูกมาก
อืม
แล้วหมอนทองก็จะอยู่ที่ 75-80 ราคาแบบ ถ้าซื้อไปกินแล้วช่วยกันเหมายกเข่งมาเที่ยวนะ แล้วยกเข่งไปเลย30 โลฮะ
เฮ้ยคุ้มมากนะ
คุ้มมาก
ซื้อไปแล้วก็ไปแบ่งกันไง
ต้องแบบเหมา
อ่า
อันนี้จะมีอีกนะครับจากซุ้มวัดเข้ามา รถก็ไปจอดข้างในได้
เนี่ยก้านยาวเลย
กระท้อนก็มีหน่อยดูฝั่งหน้า ข้างหน้าหน่อย อันนี้เป็น
นี่เรามีใช่ไหม
ใช่
อยากกินกระท้อนอ่ะ
ไปถามพี่หน่อยก้านยาวเบอร์นี้เท่าไหร่ครับพี่ ก้านยาวเบอร์นี้เท่าไหร่เอ่ย
บอกร้อยค่ะ
100ขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณมากครับหมอนทองตกไซส์อ่ะ
90
90อ๋อเนี่ยไซส์เล็กไซส์เล็กสุดนี่ฮะ เหรออ๋อราคาอะไรพี่
90
นะ85ไปลง YouTube หน่อยนะ <laughs> อ๋อก็มีถ้าไซส์เล็กก็จะอยู่ที่
85
85แล้วขึ้นมาก็90ก็ต่างกัน5 บาท10 บาทเนาะ เออ อ๋อถ้าเบอร์นี้ก็จะ105ก้านยาวก็จะมี100ถ้าลูกสวยก็ 2-3 โลก็จะอยู่ที่ อ๋อ ใช่ มาเจอพี่ก็ได้เลยอยู่ตรงมุมเลยเนี่ยร้านพี่ <laughs> ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมาก เงาะก็มีนะยกเข่ง เงาะโรงเรียนเงาะโรงแรมมาดูได้เยอะแยะมากมาย
ไม่ทำนะคะ
แล้วน้องดีกว่าน้องเท่าไหร่นี่สุกปริง เออ ช่วงนี้ทุเรียนไม่แรงนะ ราคา ขอบคุณมากนะน้องนะขอบคุณมากครับ
ถูกมาก
ถ้ามันหมดไปแล้วดิ ถ้ามันหมดไปแล้ว
ตอนนั้นอ่ะมันจะแพง
<laughs> เราก็จะสนุกสนานกันเลยตอนนั้น
ราคาแบบต่ำกว่าร้อยไม่มีแล้วนะตอนนั้นอ่ะ
ไม่มีแล้ว ปอกแป๊กยังมี90 100เลยแล้วนะใช่ป่ะ แล้วแต่ช่วงนะมันเหมาะกับว่าใครมาซื้อไปขายต่อมากกว่านะ
ใช่ใช่ มีถุงมือปอกทุเรียนไหม หมดแล้วเนี่ย
ก็เป็นอาจจะมาช่วงเย็นไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะลงคลิปนี้ให้ช่วงเช้าของวันที่21แล้วกันแต่ว่าเราจะถ่ายอยู่ช่วงเย็นของวันที่20ก็คงราคาไม่ต่างกันมากมาย แต่ว่าก็ใกล้เคียงกันใครมาดูเดี๋ยวเราจะถ่ายซ้ำเราจะลงวันที่ไปให้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะถ่ายซ้ำ
แต่ราคามันก็ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยทุกวันนั่นแหละ
ใช่
มันก็ไม่ต่างกันนะมันขึ้น5 บาท10 บาทเงี้ย
ใช่
มันก็ราคาประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะใส่วันที่ให้จะบอกให้แหล่งพิกัดคือตลาดที่ไหนอะไรเงี้ย จะลงวันที่ให้เลย
แล้วก็ เดี๋ยวไปที่ไหนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกบรรยากาศเดี๋ยวไปถ่ายปลาทะเลบ้าง
ก็ราคาแบบ ราคาน่าซื้อมากทุกคน75 85อย่างเงี้ย
เอาเราสรุปให้ง่ายๆคร่าวๆแล้วกันชะนีเนี่ย ลูกสวยๆเนี่ย50 บาทมี
อืมชะนี 50 บาท
60 บาทกระดุม40 บาทมีกระดุมนี่เขาอยากขายกันเลยเพราะว่า
ใช่ อืม
หมอนทองมันออกเยอะแล้วกระดุมเขาก็อยากขายออกไป
ถูกเลย
ใช่
แบบแทบจะไม่มีราคาเลยคือ40 บาทอะทุกคนยกเข่งอะ น่าซื้อมาก
ชะนีก็จะมีโอ้โหชะนีไม่ถึง70ไม่เคยยังไม่เห็นมีใครพูดถึง70
ใช่ 50 บาทร้านพี่คนนั้นเมื่อกี้50 บาท
ก้านยาวนี่ยิ่งแฟนใหญ่เลย ก้านยาวนี่ทุเรียนที่อร่อยมาก
ซึ่งเป็นถ้าเข้ากรุงเทพนี่คือแบบแพงมากเลยนะก้านยาวอะ
ลูกโลกว่ายังโล100กว่าถ้าลูกใหญ่นี่200 300ก็จะอยู่ที่ส่งลูกใหญ่ๆสวยๆเลย2
ใช่ อืม
โล 3 โลเนี่ย110 120พี่ก็บอกแล้ว
ใช่
ส่วนหมอนทองก็จะอยู่ที่ปอกแป๊กตกไซส์70 80
70 75 ใช่
60ยังไม่ได้ยิน ใครมาดูเองเราไม่ได้เก่งเรื่องทุเรียนนะแต่เราชอบถ่ายดูเพื่อเป็นประสบการณ์แล้วใครที่ไม่เคยมาก็ลองมาเที่ยวดูแล้วกันนะครับตลาดจะ
อืม เราให้ดูราคา อ่า
มันสนุกอ่ะใครมาเที่ยวจันทร์ก็มาตลาดศรีเมืองใครมาเที่ยวระยองก็ตลาดเขาดิน
ใครที่แบบคอทุเรียนอ่ะคอทุเรียนเหมือนเราคือเห็น
เหมือนมาเที่ยวแล้วแนะนำว่าถ้ามากันหลายกลุ่มให้ยกเข่ง คุณไปดูอ่ะมันส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
มันจะตะการตามากอ่ะ
คือสมมติเข่งหนึ่ง50 โลเนี่ยเขาต้องการให้ว่ายกเข่งก็คือได้ราคาเนี้ย70 บาทแต่เข่งเนี้ย50 โลคุณต้องซื้อ50 โล75 35 3,500คุณมา3 คนคนละพันเสร็จคุณจะได้ทุเรียนไปเกือบ30
อืม
ลูก
คือกินได้สะใจมาก
ถ้าแล้วแต่ไซส์เลย
อืม
แล้วกินนะไม่ต้องห่วง1,000 กว่าบาทถ้าไปซื้อบ้านเราตอนนี้เราไม่พูดถึงซื้อปีกเขาก็ต้องไปขายอยู่ดีไม่เกี่ยว
อืม
อันนี้คือแหล่งส่งแล้วกันเราให้ดูแหล่งส่งอย่าบอกว่า เรานะเราแค่ถ่ายดูเป็นประสบการณ์แค่สนุก
อืม
ให้ทุกคนได้ดูแค่นี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวไปถ่ายที่ไหนอีกเดี๋ยวก็ติดตามเราด้วยแล้วกันพี่ชัดพี่น้ำนะครับผมเรามีรีวิวรองเท้าร้านเราเป็นคนขายรองเท้าส่งรองเท้าผ้าใบมือสองติดตามด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ